สวัสดีครับ วันนี้ผม Rojchai Property ได้รับฝากทรัพย์ VIP จากทางลูกค้าที่น่ารักมานะครับ คือทาวน์โฮม 3 ชั้น หลังริม หมู่บ้านซิกเนเจอร์วิภาวดี 60 อยู่ใจกลางเมือง ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก เดินทางง่ายมากๆนะครับ ทาวน์โฮม 3 ชั้น หมู่บ้านซิกเนเจอร์วิภาวดี 60 นี้ จะมีเนื้อที่อยู่ที่ 24.9 ตารางวา มีจำนวนทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ มีห้องนั่งเล่น ห้องรับแขก ห้องครัว จอดรถหน้าบ้านได้ 2 คัน และหลังนี้อยู่หลังริมนะครับ แถมปั๊มน้ำ เครื่องปรับอากาศทั้งหมด 4 ตัว ในหมู่บ้านแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย และมีกล้องวงจรปิด 24 ชั่วโมง สถานที่ใกล้เคียง ใกล้ห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ใกล้เซ็นทรัลลาดพร้าว เดินทาง 15 นาทีถึงนะครับ ใกล้เดอะมอลล์งามวงศ์วาน ใกล้สถานศึกษาเช่น มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โรงเรียนสาธิตเกษตร ใกล้โรงพยาบาลวิภาวดี โรงพยาบาลเปาโลเกษตร ใกล้สนามบินดอนเมือง ที่พูดมาทั้งหมดนี้ ราคาทาวน์โฮมหลังนี้ขายเพียง 4,900,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากสนใจติดต่อผมได้ที่เบอร์โทร 096-396-6554 ใช้ Line ID เดียวกันนะครับ ขอบคุณครับ